อะไร
ไหน
ฮะ
ไหนวะ
พูดอะไรฟังรู้เรื่อง
ไหน
ฮะ
โอ้ยนั่งไหนเฮีย
แล้วแต่อยากจะนั่ง งานมงคลอย่างนี้พระสี่รูปก็พอแล้ว
พอดีพอเหมาะพอเจาะเลยครับ
เนี่ย
ตรงนู้นก็ไปไม่หลับ กลับไม่ตื่นปืนไม่มีหนีไม่พ้นว้าวงานแต่งมงคล
โอ้ยแหม
วิเศษ อ้าวอีโอ
ทำไงได้อะเจอสี่องค์ก็ต้องสี่องค์
ไปเอาน้ำปานะมาถวายพระเดี๋ยวนี้
หลวงพี่
ฮะ อะไร
เรื่องซองเขาว่าไง
เขายืนคุยกันตั้งอยู่
ปัจจัยอ่ะ
ฮะ
ปัจจัยอ่ะ
เขาให้มาแบ่งกัน
แบ่งไง
คุยกันตั้งพักเบ้อเร่อไม่ได้ฟังไง
ไม่ได้ฟัง
เขาให้มาแบ่งกันให้มา 2,000 พระสี่องค์เนี่ยเขาก็แบ่งกันให้มันเท่าๆกันผม500หลวงพี่หลวงปู่ชื่ออะไรเนี่ย
หลวงตา
ฮะ
ชื่ออะไรเนี่ย
อะไร
พระอภัย
อะไร
ไอ้หลวงตา500ผม500หลวงตา500สนธยา500คนขับรถอีก500และที่เหลือท่านก็เอาไป 2,000 คนละ500
หลวงพี่
นะ
องค์เท่าไหร่กันแน่
ต้องการอะไรวะ สี่องค์ 2,000 แบ่งกันเท่าๆกันผม500หลวงตา500สนธยา500คนขับรถ500ที่เหลือท่านก็เอาไป
กูได้อะไรวะ หลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่
โอ้ คุยกันดีๆก่อนตั้งใจ นะเขาให้มา 2,000 ผม500หลวงตา500สนธยา500และท่านอีก500
และคนขับรถมึงอะ
ติดมันไว้ก่อน
อย่างนี้ต้องกระดก
ถวายครับ ทำไมไม่เอาขวดที่กินแล้วมา โธ่ อีกรอบหนึ่งนะ
ประเคนจ้ะ อ้าว โอ้
อีหนูเอาเลยลูก
เอ้ย
ท่านพี่อะถวายพระ
มีใครพอจะว่างๆไหมล่ะที่คุณโยม
หนูว่างไหมลูก
ว่างใช่ไหม วานไปซื้อโค้กให้สักลิตรหนึ่งใช่ไหม
ซื้อทำไมพี่น้ำแดงก็มี
ก็โยมฉันท่านและพระยังไม่ได้แดกเลยอะ
โอ้โหงานกระทันหันอย่างนี้ก็ช่วยๆกันหน่อยเถอะ
เอา
นี่
ไม่เอาไม่
กระผมไม่เคยเห็นหลวงพี่ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับ
ว่าไง
ฮะ
ว่าไง
กระผมไม่เคยเห็นจีวรกับโกวางแล้วก็จีวรสีนี้เลยไม่ทราบมาจากวัดไหนกันครับเนี่ย
ฮะ
มาจากวัดไหนกันครับ
มาจากวัดลิงดูด
มาจากวัดลิงดูด
จ้ะ
ฟังชื่อแล้ววัดนี้น่าจะมีประวัตินะครับเนี่ย
เมื่อก่อนวัดลิงดูดเนี่ยไม่มีชื่อหรอกโยมนะยังไม่มีคนตั้งชื่ออะไรก็มีแต่
เป็นวัดป่าแล้วฮะ
เป็นวัดป่าก็มีแต่ศาลามีศาลาเนี่ยเขาเรียกศาลาพักผี
อ๋อ เหรอ
พระใหม่เนี่ยเขาชอบขึ้นไปอ่านหนังสือกัน
อ๋อ
ลมเพราะว่าลมมันเย็นทีนี้มีพระใหม่บวชใหม่เนี่ยเขาขึ้นไปท่องหนังสือกัน
ครับ
เขาท่องไปท่องมาท่องไปท่องมาเผลอหลับไปเผลอหลับไปลมมันก็แรงเข้าแรงเข้าแรงเข้า
อืม
แรงจนสบงพระเปิด
ครับ
โอ้โห
แล้วเขาว่าลิงมันลงมาดูดเดือดอะไรเนี่ยแหละโยม
อ๋อ
อ๋อเป็นเช่นนี้ไงเล่า
จ้ะ
กระผมเนี่ยก็ลูกสาวก็ออกเหย้าออกเรือนไปบั้นปลายชีวิตแก่ลงไปก็คงจะอยู่คนเดียว
จ้า
ก็คงไปพึ่ง ใต้ร่มกาสาวพักของพระพุทธศาสนา
ดีเลย
วัดอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่นู่นเลยชายแดน
ว่าจะไปบวชเป็นลิงสัก3 พรรษา
โอ้ย คนอะไรจะไปเป็นลิง
เอ้ยเป็นพระที่วัดลิงดูดสัก3 พรรษา
อย่า
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรล่ะครับ
เราเป็นแล้ว
เป็นพระเหรอฮะ
เป็นพระแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เป็นสี่องค์
อืม มีอะไรไหมฮะนะ
อะไรเนี่ย
เออ
หลวงตา
หลวงตา
กูเห็นคำหลายรอบมากเลยนะ
หลวงตา
หลวงตา
อะไรครับหลวงตา
ช่วยดูหน่อยนะเจ้าค่ะ
ตา
เอ้ย
อะโอ๊ย
มันเยี่ยว มันเยี่ยว
โอ้โห
หลวงตา
อายุมากกันเนาะ
หลวงตา จะมายืนเยี่ยวอะไร
โอ๊ย
หลวงตา เป็นสับปะรดอะไรเนี่ย
แล้วมายืน
แล้วทำไมไม่เอาคอมฟอร์ตร้อยมา
มันไม่ทันจ้ะคุณโยม
เออแพมเพิร์สแพมเพิร์ส
รู้ว่าไม่ไหวไม่ต้องมาก็ได้นะครับเนี่ย
เดินทางปลอดภัย
ไป
โอ้ใครเอาภาพไป
โอ้ย
ไม่ไหวก็เลยจะอยู่วัด
แก่แล้ว
เดี๋ยวก็หลังไม่รับงานเผื่อแล้ว
แต่จากนั้นเดี๋ยวผมอาราธนาเลยแล้วกันนะฮะ
เจริญพร
ศรีสวัสดิ์เสด็จ
โย
ร่วมพระ
โย
วา
โย
วา
โยโอ้ย
ด
ไอ้ช่องน้ำโม
แหมไม่น่าขัดกันหาจะตามแม่ไปอยู่แล้วเชียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศมหาชาติ
ไอเทศ
ชาลีแอบฟังข้า
โอ้ยชาลี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ มาอยู่มาอยู่ สูงเท่าไม่ยาง ไม่หักขวางทางที่หัวพระ มาอยู่มาอยู่ สูงเท่ามาเย็น พระมาเองเขาเรียกว่าพระตากา
เฮ้ยคำพูดนายไม่สวยว่ะ พระตากะอะไร
สฝุ่นไหมล่ะครับ
มีชวนพระต่อยด้วย
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เตรียมรับศีลไม่ได้โยมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จบไปแล้วในผลงานเพลงที่มีชื่อว่านะโมภูอัง ต่อไปรับศีล ปานาปานูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิ่งกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
อาทินาห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับอย่าพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปถึงบองถึงบอง
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตามร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ต้องมีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้หลาบพัง
พรึมพรำพรึมพรำพรึมพรำ
ทุกติงยันติงยะเมตะกี้ไปซื้อกะปิไม่ให้สตางค์
สาธุ
ตาติยมปีกัสมาสิลังวิโสทะเยมอ
สาธุ
โอ้ยเรียบร้อยทันที
ได้หมดพระชุดนี้แถมลำอีกหนึ่งชุดครับ
เขาลงไปทำไม โอ้เจ้ากล้วยไม้เอ่ย
แต่ก่อนนี้เคยเป็นกล้วยไม้ไผ่ คิดจะเด็ดมาแซมหอย จะจงมาเชิญใจ เด็ดเททิ้งที่แตกกิ่งแตกใบ ยายคิดถึง
เลตุงเปอะลาลาเลตุงเปลาเลตุงเปลาลาเลตุงเป
นึกอยู่ใช่ไหม
ลาลาเลตุงเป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 
ใจ
ใจอะใจใจโอ้ใจใจใจอะใจใจใจ
ใจใจใจ ใจ พ้องตาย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 ใจ
โอ้ เสียงขอเสียงตบมือให้กับวงปีพาทนะครับ พอแล้ว ไปจับทำไมแล้ว สนเนี่ย เฮ้ย ไปกัดทำไม
น้ำหิวน้ำ
อ๋อมันกลัวเกรดเขาสมมุติว่าเป็นเกรด
มึงคิดเหมือนกูเปล่า หิวน้ำ
หิวน้ำเหมือนกันเขาไม่หิวแล้วเขากินนี่แล้ว
อะไรไม่โยม
กับผมเดาเอาว่าพระองค์นี้เกศไม่น่าจะต่ำกว่า9 นิ้วนะครับ
เขาวัดกันแล้ว
ยังเหลืออีกสักองค์ไหมจะเช่าบูชาไปบูชาที่บ้าน
หาได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
อ๋อ
หนู วันนี้เล่นลิเกดีนะตั้งแต่ไอ้ติ้งตีละนาด
หลวงพี่ปากหมานะครับ
ปากจ๋า
ให้พรเลยนะครับ
อ่ะนิมนต์องค์สามขึ้นสักเค ขึ้นสักเคจ้ะสักเค ชุมนุมเทวดา
ประชุมเทวดา
ประชุมทำไมเราไม่ใช่พนักงานบริษัท ชุมนุม
ใคร ไป ใกล้ๆให้กูท่องเลยนะ
อะไร
ไม่ใช่จะกูท่องอะไร
สักเคไงชุมนุมเทวดา
เอาหูไปดิ
ฮะ
ไอ้หนู โทรคุยกันไหมลูก โทรคุยกันหนูบอก
ทำไมอะหลวงตา
โอ้โห ทำไมไม่แปลง สาบานต่อหน้าหลวงพ่อวัดป่าเหม็นจริงลูก
มึงก็เวอร์
คุย อาจูกันลูกคุยกัน
หูคอจมูกปากเนี่ยอยู่ที่เดียวกัน เข้าหูทำไมเหม็น โอ้โหมึงเหม็นทุกช่องปากช่องปากช่อง
มึงก็พูดไปให้เขาเชื่อ
มึงไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แทนแมนอย่างเดียว อ้าวคอยแทนแมนอย่างเดียวคอยแทนแมนด้วยนะช่วยกันรับพรจากโยม
แทนแม่
ยัง เลอะเลือนเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเลย
นั่งนี่ไป
เลอะเลือนก็ลงจากเรือนไป
คนละเลอะกัน
หักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาแม่ยายเข้ามาแทน อ้าวหักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย เอาแม่ยายเข้ามาแทน เอาเขามั่งสิ ไม่ช่วยเลย อย่างอื่นสิ เอาหักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย ยายก็มาแทน เอาเขามั่ง ช่วยกันสวดเมื่อกี้ โอ้ยหักกิ่งโพ เอามาทำพาย สิวก็หาย ยายก็มาแทน อายเขาไหมเนี่ย ไม่ช่วยเหลือกันเลย โอ้ยโค่นต้นโพ เอามาทำเรือ เรี่ยวแรงเหลือเฟือ พายไปวัดป่า อายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
พรโยม